สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นกก็จะมาพูดถึงเรื่องของการที่จะทำให้เส้นผม ร่วงน้อยลงนะคะ จากอาการของโรคไตแล้วก็เกิดจากการที่เรารับประทานยาที่เป็นผล ข้างเคียงอะค่ะที่ทำให้เราต้องเกิดอาการผมร่วง ซึ่งคนที่มีอาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้ใช่อ่ารู้ใช่ไหมคะว่าเวลาที่ผมร่วงเยอะๆเนี่ยเราจะรู้สึก เสียเซลล์เอามากๆเลย เพราะว่าเวลาที่มันร่วงเนี่ยมันไม่ใช่ร่วงทีละน้อยๆ แต่ว่ามันร่วงกันทีเนี่ยคือมันเป็นกระจุกกระจุกคือเต็มมือเลยอะค่ะ อย่างที่นกเคยเล่าให้ฟังว่าของนกเนี่ยเวลาที่ร่วงเนี่ยคือมันด้วยความที่ว่าพื้นบันไดมันเป็นสีขาวเนี่ยมันจะเห็นผมร่วงแล้วคือมันร่วงเยอะมากร่วงเยอะจนทำให้เรารู้สึกใจเสียค่ะว่าผมของเราเนี่ยมันจะร่วงหมดศีรษะหรือเปล่ามันจะขึ้นไหมคือรู้สึกกังวล ในเรื่องของการที่เราจะต้องออกไปทำงานออกไปพบเจอผู้คนผมเรามันตรงกลางมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันจะร่วงจนเป็นแหว่งแหว่งอะค่ะเหมือนกับคนหัวล้านทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็ไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าหลังจากที่เรารับประทานยาไปแล้วเนี่ยเราจะมีอาการอย่างเงี้ยนานมากน้อยเท่าไหร่แล้วมันก็จะหายไหมแล้วก็จะมีวิธีการป้องกันอะไรหรือว่าทำให้มันร่วงน้อยลงหรือเปล่า นกก็จะมาตอบคำถามอันนี้นะคะเพราะว่าเคยมีคนถามเข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกันทีนี้ ในเรื่องของที่ผมร่วงเนี่ยนกจะบอกว่าหลังจากที่เราทานยาโดยเฉพาะตัวที่เป็นตัวเพนิซิลลินเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการผมร่วงแน่นอนซึ่งอาการนี้มันจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มีอาการผมร่วงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่ว่าถ้าใคร ได้ทานยาตัวนี้ เยอะๆเนี่ย นกหมายถึงว่าในโดสที่เยอะๆคือมากกว่าห้าสิบมิลลิกรัมขึ้นไปเนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการผมร่วงค่อนข้างแน่นอนนะคะทีนี้เวลาที่ผมร่วงเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยผมมันจะผมมันจะหยุดร่วงใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีการที่เราจะป้องกันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง วันนี้นกจะมาพูดถึงเรื่องอันนี้นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเวลาที่เราเกิดอาการผมร่วงขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเลือก ในการใช้ผลิตภัณฑ์เลยนะคะก็คือในเรื่องของแชมพูแชมพูสระผมเนี่ยนกจะแนะนำให้เป็นแชมพูอ่อนซึ่งหาง่ายๆเลยก็คือจะเป็นแชมพูเด็กอะค่ะแชมพูเด็กไม่ใช่ว่าทุกยี่ห้อจะดีนะคะเพราะนกเองก็ลองมาหลายยี่ห้อแต่ว่าในบางยี่ห้อที่มีที่เนี่ยที่ประเทศไทยมันอาจจะไม่มีขายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะเลือกแชมพูเนี่ยเราก็ใช้วิธีการเลือกแชมพู ที่มันอ่อนๆแล้วก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะซึ่งซึ่งก็เป็นแชมพูเด็กทั่วไปนะในการสระผมนะคะแต่ว่าถ้าสระผมแล้วรู้สึกว่าผมมันสากมันกระด้างมันไม่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ครีมนวดผมใช้ประมาณสักเล็กน้อยอะค่ะไม่ต้องไม่ต้องมากนะคะประมาณสัก สองสาม ดอกเล็กๆอะค่ะแล้วก็เราก็เอามา นวดบริเวณปลายผมนะคะ อย่านวดบริเวณโคนผมนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานวดบริเวณโคนผมเนี่ย มันจะทำให้ผมของเราเนี่ยมันมัน พอมันปุ๊บผมมันจะเกิดการร่วง ง่ายกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้ทำการสระผมเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าผมมันสากๆ เราไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ครีมนวดเลือกยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ที่ มีกลิ่นหรือว่ามีน้ำหอมน้อยที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นะคะ ก็เอามาสัก สองสาม ดอก สี่ดอกอะไรก็ว่ากันไปเอาแค่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอามาขยี้ขยี้ปลายผมนะคะ เพื่อที่จะให้ผมมันไม่กระเด้งกระดอนนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ คือเรื่องของอุณหภูมิของน้ำค่ะ น้ำที่จะใช้สระผมเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นน้ำเย็นไปหรือว่าน้ำอุ่นเกินไปนะคะ ควรที่จะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติของร่างกายทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเท่ากับว่าอุณหภูมิอากาศณสถานที่นั้นเป็นแบบไหนเราก็ใช้อุณหภูมิปกติธรรมดาค่ะ ก็คือสระผมลงไป เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำอุ่นมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ผมหลุดร่วงง่าย แล้วก็จะทำให้ ผมสากด้วยค่ะ อันนี้นกเคยสระเวลาที่อากาศที่นี่มันหนาวไงคะ แล้วนกก็ใช้น้ำอุ่น เพราะว่าเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ย ถ้าน้ำมันไม่อุ่นเราก็จะแบบหนาวมากๆเลยใช่ไหมคะ ยิ่งคนเป็นโรคไตเนี่ยมันจะมีอาการหนาวสั่นด้วยอยู่แล้ว แล้วก็พอเราสระผมเนี่ยเราก็ถือโอกาสที่จะใช้น้ำที่เราสระเนี่ยสระลงไปด้วยเลย ปรากฏว่าน้ำอุ่นเวลาที่เราสระผมเนี่ยผมจะร่วงออกมาแบบน่ากลัวมาก คือออกมาเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเลยอะค่ะ ทีนี้พอเราเปลี่ยนมาใช้น้ำที่เป็นน้ำอุณหภูมิธรรมดาเนี่ย มันจะทำให้ รูขุมขนเนี่ยมันไม่ได้ ขยายมากขึ้นน้อยลง มันไม่ได้มีน้ำอุ่นมาทำให้ศีรษะระคายเคือง แล้วก็มันจะไม่ได้ทำให้เส้นผมเล็กลงหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการที่ ผมจะหลุดร่วงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างปกตินะคะ ก็คือมันจะไม่ได้มากจนโอเวอร์เหมือนตอนที่เราใช้น้ำอุ่น ส่วนเวลาที่เราใช้น้ำเย็นเนี่ยเราก็เคยลองปรากฏว่าโอ้โห มันหนาวสั่นสะท้านจากศีรษะลงมาทั่วทั้งร่างกายลงมาถึงช่วงบริเวณบั้นเอว แล้วก็ทำให้เรา สั่นเส้นเกร็งเอามากๆเลย แล้วก็เส้นผมนี่มันก็ มันไม่ได้ถึงขนาดแห้งนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันจะมันไวอะค่ะ มันจะมันไว แล้วก็มันไม่ได้ทำ ไม่ใช่ว่าน้ำ น้ำเย็นเนี่ยมันจะทำให้เส้นรูขุมขนกระชับ แล้วก็ทำให้เส้นผมไม่ร่วง ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มันไม่ใช่เหมือนกับผิวหน้าหรือว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่นกใช้น้ำเย็นลงไปเนี่ย มันจะทำให้รู้สึกว่าเราจะป่วยมากขึ้นด้วยซ้ำ แล้วก็ผมก็ยังหลุดร่วงเหมือนเดิมค่ะ ก็มันไม่ได้ไม่ได้มีอะไร แต่ว่า คือมันไม่ได้มีอะไรที่มันดีขึ้น แต่ว่าถ้าเราใช้น้ำอุ่นที่เป็นอุณหภูมิธรรมดาเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เส้นผมคือสภาพหนังศีรษะปกติ แล้วก็เส้นผมที่มันหลุดร่วงอยู่แล้วเนี่ย มันจะไม่ได้หลุดร่วงเพิ่มเติมมากไปกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะสระผม แล้วทำให้ผมหลุดร่วงน้อยลงก็คืออย่างที่บอกก็คืออันดับแรกก็คือใช้แชมพูอ่อนๆหรือแชมพูเด็ก อันดับที่สองก็คือใช้ น้ำในอุณหภูมิที่ปกติธรรมดานะคะ ส่วนในเรื่องต่อมาเนี่ย ก็คือ เวลาที่ผมมันร่วงมากๆมันจะทำให้เรารู้สึกรำคาญใช่ไหมคะวิธีหนึ่งที่นกจะใช้ ก็คือการตัดผมค่ะเพราะว่าเวลาที่เราตัดผมให้มันสั้นลงเนี่ยเส้นผมมันก็คือจะสั้นลงแล้วอ่าสั้นลงแล้วเลือดที่มันจะไปหล่อเลี้ยงเส้นผมเนี่ยคือมันก็จะ มีมาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันก็จะมี ปริมาณมากยิ่งขึ้นคือมันจะไปหล่อเลี้ยงเส้นผมได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่ายิ่งเส้นผมยาวเนี่ยเลือดก็จะไปหล่อเลี้ยงเส้นผมเนี่ยมันก็ต้องใช้ปริมาณเลือดเยอะซึ่งคนเป็นโรคไตเนี่ยมันจะมีโรคของมันจะมีเรื่องของโรคโลหิตจางอยู่แล้วใช่ไหมคะโลหิตจริงๆในร่างกายมันก็จางอยู่แล้วถ้าจะไม่เพียงพอไปเลี้ยง ไตไปเลี้ยงอวัยวะส่วนอื่นๆอยู่แล้วเนี่ยพอมันต้องมาเลี้ยงเส้นผมด้วยเนี่ยคือมันก็จะน้อยลงพอน้อยลงเนี่ยมันก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยอ่อนแอ แล้วมันก็จะร่วงง่ายอยู่แล้วแล้วพอมาเจอการทานยาเข้าไปอีก มันก็จะกลายเป็น double เข้าไปอีกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดผมสั้นลงได้เนี่ยมันจะช่วยลดอาการหนึ่งคืออาการรำคาญของเราเวลาที่เราเห็นเส้นผมมันร่วงเยอะๆเนี่ยถ้ามันเป็นเส้นเส้นผมสั้นๆเนี่ยเวลาร่วงเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่ามันไม่เยอะนั่นก็คือ เขาเรียกว่าเป็นการรักษาจิตวิทยาวิธีหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันได้ผลจริงๆนะคะก็คือในเรื่องของอันที่สองก็คือในเรื่องของที่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงเส้นผมมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เส้นผมเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นแล้วมันก็จะหลุดร่วงไม่ได้มากไม่ได้โอเวอร์ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ถ้าถามว่ามันจะหลุดร่วงน้อยลงกว่าเดิมไหมก็มีส่วนมากขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอเส้นผมเนี่ยมันมีเลือดไปหล่อเลี้ยงมากขึ้นเนี่ย เส้นผมเส้นอื่นนะคะคือมันเหมือนกับว่ามันได้รับปริมาณเลือดที่เพียงพอทั่วทั้งศีรษะเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เส้นผมเส้นไหนที่มันอ่อนแอจนมากเกินไปเนี่ยหลุดร่วงได้ง่าย มากยิ่งขึ้นเหมือนอย่างเมื่อก่อนนะคะนะคะเพราะว่าฉะนั้นในการตัดผมเนี่ยมันก็จะมีส่วนช่วยได้มากเลยค่ะของนกนี่นกก็ตัดเองนะคะตัดตัดไปเลยตัดเพราะด้วยความที่ว่ามัน work at home ไงคะก็มันก็จะมีการจากผมยาวก็จะเริ่มละมันเริ่มเป็นซิมละก็จะเริ่มตัด ตัดไปตัดไปเรื่อยๆพอยิ่งตัดรู้สึกว่ามันสบายศีรษะมากยิ่งขึ้นนะคะก็ตัดไปอีกพอข้างหน้า รู้สึกไม่ไม่ไม่ได้ตัดตรงไหนแล้วก็ตัดข้างหน้าแล้วสิ่งที่รู้สึกได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของความสดชื่นความสบายศีรษะแล้วก็มีไม่ขี้เกียจในการสระผมมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมยาวๆเนี่ยนกก็จะไม่ค่อยอยากสระผมเพราะเวลาสระทีไรเนี่ยมันเหมือนก็ต้องใช้เวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ผมร่วงเนี่ยแล้วเราต้องเก็บเศษผมที่มันร่วงไปทิ้งเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากเลยค่ะแต่พอตัดผมสั้นปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่าผมไม่ได้ร่วงเยอะมากขึ้นแล้วก็หนังศีรษะแข็งแข็งแรงมากขึ้นเส้นผมแข็งแรงมากขึ้นค่ะก็คิดว่าอันนี้คือ วิธีการหนึ่งที่ได้ผลนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ การรับประทานยาหลังจากที่โดสน้อยลงเนี่ยเส้นผมลดลงน้อยลงไหมบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่โดสยาเพนิซิลลินหรือว่ายาตัวอื่นที่เพื่อนๆทานที่เป็นยาสเตียรอยด์เนี่ยมันลดน้อยอ่าลดน้อยลงจนกระทั่งเหลือห้ามิลลิกรัมแล้วก็ทานประมาณสักห้ามิลลิกรัมไปได้สักประมาณสัก สองสาม สัปดาห์หรือว่าเดือนนึงเนี่ยเส้นผมก็จะร่วงลดน้อยลงค่ะแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บก็แทบจะไม่หลุดร่วงมากกว่าปกตินะคะคือถ้ามันจะร่วงก็คือร่วงปกติเหมือนคนทั่วไปแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้หลุดร่วงมากจนเกินปกติเหมือนอย่างเมื่อก่อนนะคะเท่ากับว่าพอหลังจากที่ลดยาลงไปแล้วเนี่ยเส้นผมก็จะหายร่วงลงนะคะอีกอันนึงนะคะ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นซึ่งเราก็เคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าถ้ามันทำให้เราเสียเซลล์มากๆแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็คือต้องใช้วิธีใช้ accessory ก็คือใช้ อุปกรณ์ ในการแต่งกายช่วยนั่นก็คืออาจจะเป็นการใส่หมวกเก๋ๆหาสไตล์ตัวเองไปเลยหรือจะเป็นผ้าโพกหัวก็ได้นะคะมันก็ทำให้เราแลดูเก๋ทันสมัยแล้วก็สวยดีอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้มีใครจะมาเห็นศีรษะของเราด้วยค่ะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่เราไม่ต้องไปโชว์ตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้ศีรษะเราเนี่ยได้รับ อุณหภูมิได้รับอากาศธรรมชาตินะคะเพราะว่ามันจะช่วยบำบัดหนังศีรษะช่วยบำบัดเส้นผมของเราให้เส้นผมของเรามันเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงเป็นปกตินะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะวิธีการที่จะช่วยลดการหลุดร่วง ของเส้นผม ของคนโรคไตนะคะในช่วงของการรับประทานยาในระหว่างของการรับประทานยานะคะก็คือหนึ่ง ใช้แชมพูเด็กนะคะแชมพูเด็กที่มีกลิ่นหอมน้อยที่สุดนะคะเอาแชมพูอ่อนๆก็เราก็ซื้อแบบขวดเล็กๆมาก่อนมาลองดูว่ายี่ห้อนี้โอเคไหมยี่ห้อนี้โอเคไหมเพราะว่าแชมพูเด็กไม่ใช่ว่าจะได้ผลดีทุกยี่ห้อนะคะเพราะบางยี่ห้อบอกว่าเป็นแชมพูเด็กแต่ว่ากลิ่นแรงมากเลยค่ะซึ่งเราเคยลองใช้มันก็ไม่ได้ผลนะคะแต่ว่าถ้าเราใช้แชมพูเด็กที่อ่อนโยนจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เส้นผมของเราเนี่ย ลดการหลุดร่วงลงได้มากกว่าการที่เราใช้แชมพูแรงๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ครีมนวดในประมาณ สองสาม ดอกเนี่ยเล็กๆนะคะช่วยขยี้ปลายผม ทำให้เส้นผมอ่อนนุ่มแล้วก็ไม่ชี้ได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการแรกส่วนวิธีการที่สอง ที่ที่จะต้องใช้ร่วมด้วยกับวิธีกับวิธีการที่หนึ่งก็คือการใช้น้ำในอุณหภูมิปกติธรรมดาทั่วๆไปค่ะไม่ใช้น้ำอุ่นแล้วก็ไม่ใช้น้ำเย็นนะคะเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาทำให้ศีรษะระคายเคือง มันจะทำให้เส้นผมเราอ่อนแอแล้วก็หลุดร่วงลงไปด้วยนะคะสามก็คือการตัดผมนะคะการตัดผมจะช่วยทำให้มีเลือดมาหล่อเลี้ยงเส้นผมมาหล่อเลี้ยงศีรษะได้มากเพียงพอนะคะมันจะทำให้เส้นผมนี้หลุดร่วงน้อยลงค่ะ ส่วนวิธีการอื่นๆที่จะมาช่วยในการตกแต่งให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองได้มากยิ่งขึ้นก็คือการใช้หมวกใช้โบใช้ที่คาดผมใช้ผ้าโพกผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความเป็นทันสมัยมีสไตล์แล้วก็มีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีบุคลิกที่มั่นใจมากขึ้นในเวลาที่เราจะต้องออกไปพบเจอผู้คนหรือออกไปด้านนอกนะคะนกหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะสั้นๆง่ายๆได้ใจความแล้วก็ใช้ได้ผลอันนี้คือวิธีการที่นกใช้ได้ผลแล้วก็คิดว่ามันเป็นวิธีการที่เราสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินอะไรมากมายนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นโรคไตเนี่ยเราก็อยู่กับมันได้โดยการที่เราก็หาวิธีการในการที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกับการอยู่กับโรคนี้ไปโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราเครียดหรือว่า ทำให้โรคไตเนี่ยมันกำเริบขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะวันนี้น้องก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเราก็จะมาต่อกันด้วยเรื่องสมุนไพรนะคะเพราะว่าสมุนไพรในครัวมันมีหลายๆตัวที่สามารถที่จะมาช่วยเราได้แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ